สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าเรามาดูข้อแรกกันนะคะ สังเกตคำและสระเอา และอ่านคำที่กำหนดให้นะคะ อ่ามาดูนะคะ กอเอาเกา กอเอาเกา เกาไม้เอกเก่า กอเอาเกา เกาไม้โทเก้า ขอเอาเขา ขอเอาเขา เขาไม้เอกเข่า ขอเอาเขา เขาไม้โทเข้า ปอเอาเปา ปอเอาเปา เปาไม้เอกเป่า ปอเอาเปา เปาไม้โทเป้า จอเอาเจ้า จอเอาเจ้า เจ้าไม้เอกเจ้า จอเอาเจ้า เจ้าไม้โทเจ้า สอเอาเสา สอเอาเสา เสาไม้เอกเสา สอเอาเสา เสาไม้โทเศร้า หอเอาเหา หอเอาเหา เหาไม้เอกเห่า หอเอาเหา เหาไม้โทเห่า ตอเอาเตา ตอเอาเตา เตาไม้เอกเต่า ตอเอาเตา เตาไม้โทเต้า ชอเอาเชา ชอเอาเชา เชาไม้เอกเชา ชอเอาเชา เชาไม้โทเช้า งอเอาเงา งอเอาเงา เงาไม้เอกเงา งอเอาเงา เงาไม้โทเง่า ลอเอาเลา ลอเอาเลา เลาไม้เอกเหล่า ลอเอาเลา เลาไม้โทล้าว ยอเอาเยา ยอเอาเยา เยาไม้เอกเหยา ยอเอาเยา เยาไม้โทเย้า คอเอาเขา คอเอาเขา เขาไม้เอกเขา คอเอาเขา เขาไม้โทเขา ผอเอาเผา ผอเอาเผา เผาไม้เอกเผา ผอเอาเผา เผาไม้โทเผา ซอเอาเซา ซอเอาเซา เซาไม้เอกเซา ชอ ซอเอาเซา เซาไม้โทเซา มาดูที่เป็นคำกันนะคะ ปอเอาเปา เปาไม้เอกเป่า ปอเอาปออีปี ปีไม้เอกปี เป่า ปี ดออูดู ตอเอาเตา เตาไม้เอกเต่า ดู เต่า บออานอบาน บานไม้โทบ้าน ชอเอาเชา เชาไม้เอกเช่า บ้าน เช่า ขอเอาเขา เขาไม้เอก ขอ ขอโทษนะคะ เอาใหม่ค่ะ ขอเอาเขา เขาไม้โทเข้า ปออาปา ปาไม้เอกป่า เข้าป่า วอเอเว ลออาลา ชอเอาเชา เชาไม้โทเช้า เวลาเช้า ขอองอของกอเอาเกาเกาไม้เอกเก่า ของเก่า กอเอาเกาเกาไม้โทเก้าปออีปีเก้าปี ขออีขีขีไม้โทขี้ขอเอาเถาเถาไม้โทเท่า ขี้เถ้า ตอเอาเตาเตาไม้โทเต้า หออูหูหูไม้โทฮู้เต้าหู้ พออูภูปูไม้โทผู้ทอเอาเทาเทาไม้เอกเท่า ผู้เฒ่า มออีมีขอเอาเขาเขาไม้เอกเข่า มีเข่า จอเอาเจ้าเจ้าไม้โทเจ้านออายอนาย เจ้านาย เด็กๆสามารถกลับไปอ่านทบทวนได้อีกรอบนะคะ